สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ของเราอะไรยังไง
โอ้โหของผมเฮียออฟหมูย่างเมืองตรังนะครับ ใครอยากทานหมูแวะมาได้นะครับ โรบินสันบ้านฉาง วันที่ 12 ถึงวันที่ 18 แวะมาได้เลย กรอบๆเนื้อฉ่ำๆเลย โรบินสันไลฟ์สไตล์บ้านฉางแวะมาได้นะครับ งานเจ๊พาชิม 12 ถึง 18 ฝากด้วยนะครับ
สวัสดีครับระยองนะครับ โรบินสันบ้านฉางนะจ๊ะ วันนี้ ก๋วยเตี๋ยวแห้งกระเทยเจ๊แมนนะครับ กับลูกชิ้นคั่วกระเทยมากันได้นะครับ อันนี้ผมมาเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับ จังหวัดระยอง แต่โรบินสันบ้านฉางครั้งแรก อย่าลืมมากันนะครับ งานเจ๊พาชิมตั้งแต่วันที่ 12 จนถึงวันที่ 18 นะครับ
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ ไก่ต้มโค้กเอมมี่แม็กซิมพร้อมเสิร์ฟทุกคนพี่น้องชาวบ้านฉางแล้ว ตอนนี้อยู่ที่โรบินสันบ้านฉาง มาหาเอมมี่แม็กซิมหน่อยนะคะ อยู่กันจนถึงวันที่ 18 ธันวาเลยค่ะ มาหาเอมมี่แม็กซิมนะคะ